วัสดีครับผม รอบเที่ยงแล้วล่ะพี่น้องบ่ายแล้วล่ะครับ มา 11 โมงครับตอนนี้ หลังจากที่ไปส่งผู้โดยสารที่ โอ้ย ไปส่งโรงพยาบาลบางกรวยพี่น้อง หิวข้าวหิวน้ำกินข้าวก่อนบัดนี้ นี่ละข้าวเช้า ต้มผัก กรอบครับ ต้มผัก แกงปลาใส่มะรุม อันนี้หมูกรอบเนี่ย มันก็แซ่บเหมือนกันครับ แซ่บครับ มา มา ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง สุดยอด ต้มผักครับพี่น้อง ต้มผักบ้านเฮาเนี่ย คุยกับแจ่ว สมพอดีอะ ผักกาดตีนหมีครับพี่น้อง จ้ะ นี่แหละ มา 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 แซ่บๆ อันเนี้ย มา มา หนังหมู เปิดกล่อง ต้มปลา สุดยอด อย่างเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันเด้อ แบบ 11 โมง มา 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 แซ่บๆ ครับ ผมผักสุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บขนาด แซ่บหลายบ่เลย คุยแจ่วเลย น้ำพวดๆ สุดยอด มาพี่น้องแซ่บๆ นำกัน โอ้ย แซ่บพี่น้อง มา มา บ่ว่าสิอยู่แก่ใด มุมใด ตรอกซอยใดของกรุงเทพฯ มา แซ่บๆ นำกันครับ หนุ่มโรงงาน สาวโรงงานมา แวะมากินนำกัน แซ่บๆ ครับ ครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สิมีเสียงรบกวน มันสิมีเสียงรบกวนจักหน่อย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ คำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยครับ ขอบคุณครับ